เส้นร้อนใจ เส้นช่วยเหลือผู้อื่นและทำให้เจ้าชะตาร้อนใจหรือเป็นหนี้เป็นสินสวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเส้นที่ถ้าเรามีนะคะ ในลายมือเราต้องระมัดระวังในการที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นในด้านการเงินการทองหรือไปค้ำประกันให้กับใครนะคะ จะทำให้เราอ่ะเดือดร้อนร้อนใจหรือสร้างหนี้สร้างสินให้กับเราได้เลยก่อนอื่นเลยเรามาดูนะคะ เจ้าชะตาอายุ สี่สิบแปด ถึงประมาณ สี่สิบเก้า เส้นชีวิตก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ บริเวณนี้ นั่นหมายถึงว่าบริเวณนี้เส้นชีวิตไม่ไม่ค่อยเข้มแข็งสักเท่าไหร่นะ จะบางมากๆเลยหรือแทบมองไม่เห็น แล้วก็มีเส้นของนะคะ เส้นของเส้น มีเส้นวาสนาเส้นหนึ่งที่พุ่งขึ้นมาจากเนินจันทร์ เส้นนี้ก็ถือว่าดีนะคะ แต่ยาวไม่สุดนะคะ ถ้ายาวสุดเลยก็จะดี แต่มีเส้นที่ต่อให้นะคะ